สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม วันนี้กลับมาพบกับพี่ลำเพยอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลำเพย ครั้งที่แล้วเรามาทดลองทดสอบใช้ตัว SAPP SPARK2 คือตัวนี้ครับกับต้นสับปะรดของพี่ลำเพย ตอนนั้นมันเป็นยังไงครับพี่ลำเพย
มันแดงแดงเหี่ยวเหี่ยวค่ะ มันเหี่ยวแดงมาก
แดงๆเหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวมากแดงมาก
ฮะแล้วพอเราฉีดพ่นไปประมาณสัก2อาทิตย์เนาะ
2 อาทิตย์กว่า
2 อาทิตย์ 2อาทิตย์กว่าๆเป็นยังไงครับผลลัพธ์
มันเขียวขึ้นค่ะมันดีขึ้นค่ะ
มันเขียวขึ้นเนาะ
เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนจะตายแล้วมันก็เขียวขึ้นค่ะ
มันเขียวขึ้นมันเทียบกับ
ตัวที่ไม่ได้ฉีด
ตัวที่ไม่ฉีดเป็นยังไงครับ
ตัวนั้นมันยังแดงอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ยังแดงเหมือนเดิมอ๋อยังแดงๆเหมือนเดิม
<laughs> แดงแดงเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อแล้ว
เพราะว่าที่ลองเพราะว่าตรงนี้มันแย่มากก็เลยลองตรงที่แย่มากๆแต่ตรงนั้นไม่ได้ฉีดตรงที่มันเหมือนกันปลูกพร้อมกันแต่ตัวนั้นมันยังแดงอยู่
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
แต่ตัวนี้มันเขียวขึ้นค่ะ
พี่ลำเพยมั่นใจแค่ไหนว่าไอ้ตัวนี้มันช่วยให้เขียวได้จริงๆ
น่าจะ100%ค่ะ
100% เกิดขึ้นจากไอ้ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตัว SAPP SPARK2 แล้วเป็นยังไงครับหลังจากที่ใช้ไปแล้วพอใจแค่ไหนยังไงครับ
ก็พอใจเต็มร้อยค่ะ <laughs> ค่ะ
พอใจเต็มร้อยพอใจเต็มร้อยแล้วหลังจากนี้คิดว่าจะเอามาใช้กับสวนเราเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ เอามาใช้แน่นอนค่ะ
โอ้ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยกับพี่ลำเพยวันนี้ต้องขอบคุณพี่ลำเพยครับมาพูดคุยกับเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ